ตามที่บันทึก สี่พัน ปีมาแล้ว มีการใช้ต้นตะบองเพชรในการรักษา ซึ่งตะบองเพชรมีฤทธิ์กล่อมประสาท โดยชาวอินเดียแดงในเม็กซิโกใช้ต้นตะบองเพชรเป็นยาฆ่าเชื้อและรักษาบาดแผล สมุนไพร คือยาที่ได้จากพืช สัตว์ และแร่ ซึ่งยังไม่ได้มีการผสม ปรุง หรือแปรสภาพ ยังคงเป็นส่วนของราก ลำต้น ใบ ดอก และผล ยังไม่ได้ผ่านขั้นตอนการแปรรูปใดๆทั้งสิ้น สมุนไพร นอกจากจะใช้เป็นยาแล้ว บางชนิดยังใช้ประโยชน์ในแง่ที่เป็นอาหาร และเครื่องสำอางได้อีกด้วย ในทางตรงกันข้าม สมุนไพรบางชนิดมีพิษต่อร่างกาย ถ้าใช้ในขนาดมากเกินไป หรือใช้อย่างไม่ถูกวิธี จะทำให้เกิดพิษถึงตายได้ ดังนั้นการใช้จึงควรใช้อย่างถูกต้อง และระมัดระวัง พืชสมุนไพรเป็นอาหารเสริมสุขภาพ เป็นยาป้องกันโรค และรักษาโรคภัยไข้เจ็บมาตั้งแต่สมัยอดีตกาล จนกระทั่งถึงสมัยปัจจุบัน เนื่องจากหาได้ง่าย ราคาถูก และมีประสิทธิภาพดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชนบท หรือในท้องถิ่นทุรกันดาร มีการใช้สมุนไพรเป็นยากันอย่างกว้างขวาง แม้แต่ในเขตเมืองก็ยังคงมีการใช้สมุนไพรเป็นยาเช่นกัน ซึ่งการใช้สมุนไพรโดยตรง หรืออาจจะมีการใช้สมุนไพรเป็นวัตถุดิบเบื้องต้นในการสกัดสารเคมีต่างๆ เพื่อใช้ในการผลิตยาแผนปัจจุบันต่อไป การนำสมุนไพรมาใช้ในการรักษาโรคนั้นใช้ได้หลายรูปแบบ โดยแต่ละรูปแบบมีความแตกต่างกันไป สามารถนำมาใช้แบบสดๆ แบบยาต้ม ยาทา ยาพอก ยาประคบ หรือรูปแบบอื่นๆ อีกมากมาย โดยแต่ละแบบมีวิธีการใช้ที่ต่างกัน กรณีศึกษาหมู่บ้านกูแบมาดู โดยทั่วไปหมู่บ้านกูแบมาดู เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านยามูเฉลิม ซึ่งภูมิประเทศของหมู่บ้านนี้มีลักษณะเป็นที่ราบ มีทุ่งนาสำหรับทำนา สภาพของชุมชนอยู่กระจัดกระจายทั่วไป มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ และมีสวนยางในการทำอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน โดยชุมชนมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ในหมู่บ้านมีครัวเรือน สี่สิบห้า ครัวเรือน ซึ่งแต่ละครัวเรือนมีสมาชิกที่ต่างกัน กรณีศึกษาหมู่บ้านกูแบมาดู ตำบลดาตาปันยัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี พบว่าพืชสมุนไพรที่พบมี สี่สิบเอ็ด ชนิด สามสิบ วง เฟิร์น สอง วง สอง ชนิด ใบเลี้ยงคู่ ยี่สิบแปด วง สามสิบเก้า ชนิด ซึ่งแบ่งออกเป็นชนิดไม้ สี่ ลักษณะ คือไม้พุ่ม ไม้ยืนต้น ไม้เลื้อย ไม้ล้มลุก ในการศึกษาครั้งนี้ทำให้รู้ว่าพืชสมุนไพรมีบทบาทหรือความสำคัญอย่างมากในแง่ของการรักษาโรค และอาหารของคนในท้องถิ่นหมู่บ้านกูแบมาดู
Apa tube.
Ha, mandi dah lepas tu be.
Ha, rebuh daun mandi.
Akar yo
Akar yo rebuh air ingat, daun rebuh
rebus air ngak.
buat mandi.
Ha. Buat mandi. Hok tu buat makan air boleh makan. Air apa tu be.
Boleh makan buat hidup buat apa?
Buat urat.
Buat urat ha.
หมู่บ้านกูแบมาดูมีพืชสมุนไพรที่หลากหลาย ล้อมรอบบ้าน โดยพืชแต่ละชนิดนั้นมีสรรพคุณทางยา และสามารถนำมาประกอบอาหารได้